สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของดอกสร้อยอินทนิลกันค่ะ ซึ่งดอกสร้อยอินทนิลนี้นะคะ สีก็จะหวานมากเลยล่ะค่ะ เป็นสีหวานแบบพาสเทลนะคะ สีของดอกอินทนิลนั้นก็จะมีสีสีขาวนะคะ แล้วก็สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีฟ้าเข้มอมม่วงค่ะ สำหรับต้นสร้อยอินทนิลนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ ซึ่งเป็นไม้เถาเลื้อยที่มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถเลื้อยพันต้นไม้อื่นๆไปได้ไกลมากนะคะ ไกลประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ฟุตเลยทีเดียวนะคะ เถาอ่อนก็จะมีสีเขียวเข้ม ส่วนเถาแก่นั้นก็จะมีสีน้ำตาลค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะทำเป็นระแนงแบบนี้นะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใบของเขาเนี่ยนะคะ จะหนาแน่นมากนะคะ สามารถปกคลุมแดดได้ดีทีเดียวค่ะ ใบของดอกสร้อยอินทนิลนั้นนะคะ จะเป็นไม้ใบเดี่ยวค่ะ ออกใบเป็นคู่ตรงข้ามกันนะคะ ตามข้อต้นเลยทีเดียวค่ะ ลักษณะรูปทรงใบจะเป็นรูปไข่แกมรูปหัวใจนะคะ หรือใบจะคล้ายใบพลู เพียงแต่ปลายใบจะแหลมกว่าใบพลูนิดนึงค่ะ โคนใบเว้าหยักเป็นรูปหัวใจนะคะ ใบมีขนแข็งๆ หากจับดูจะรู้สึกระคายมือ ใบมีความกว้างประมาณ แปด เซนติเมตร และมีความยาวก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ดอกของสร้อยอินทนิลเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เขาจะออกดอกให้เรามาเชยชมเนี่ยตลอดทั้งปีเลยค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สร้อยอินทนิลเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นไม้ที่โตเร็วด้วยค่ะ ชอบอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ จะให้เลื้อยขึ้นซุ้มแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะให้เลื้อยขึ้นกับต้นไม้ชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ ในส่วนของการให้น้ำนั้นนะคะ สร้อยอินทนิลเป็นไม้ที่ชอบน้ำปานกลาง หลังปลูกแล้วนะคะ เมื่อต้นโตและแข็งแรงดีแล้ว ให้รดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ในแต่ละครั้งที่รดน้ำนั้นนะคะ จะต้องรดให้ชุ่มนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่า รดจนแฉะนะคะ คือให้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอควรค่ะ สำหรับวิธีการปลูกนะคะเพื่อนๆ เวลาที่ก่อนจะปลูกนะคะ เพื่อนๆควรที่จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองก้นหลุมก่อนนะคะ หลังจากทำการปลูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ควรที่จะใส่ปุ๋ยคอกตามมาอีก ปีละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ นั่นหมายความว่า สาม เดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมต้นดอกสร้อยอินทนิลนี้แล้วนะคะ เกิดไอเดียที่อยากจะนำไปปลูกทำซุ้มแบบนี้ เก๋ๆแบบนี้ ก็ลองนำไปปลูกดูนะคะเพื่อนๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ